ดูดวงคนเกิดปีระกา ตกใจแน่ดวงนี้ใหญ่ ดวงเทวดามาเกิด อำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหายพิเทศ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านแบกภาระต้องยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับถึงแม้จะดวงสูงเทวดานะครับผมแต่ว่าปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเร้า ยิ่งสูงแค่ไหนดวงชะตาของท่านยิ่งโดนเหยียบให้ตกต่ำเบี้ยดินเพราะว่าโชคชะตาเจ้ากรรมนายเวรก็สูงตามไปด้วยนะครับผมท่านก็ลองดูศัตรูของแต่ละคนสิไม่เหมือนกันนะถ้าศัตรูของผู้ที่ต้อยต่ำก็ต้อยต่ำไม่ได้ต่างกันเลย ศัตรูของผู้ที่สูงส่งก็สูงส่งดังเทพเทวดานางฟ้าก็เข้ามาสิพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะไฟกระดูกเดียวกันเพราะนั้นปัญหาต่างๆมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะครับผมเข้ามาลุมเราโดนมีดปักเต็มหลังอย่างนี้เอาอยู่แล้วครับ เพราะนั้นโชคชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันปีศาจหมู่มารเข้ามาลุมทำร้าย มาให้ท่านต่อสู้เต็มกำลังอย่ากลัวเด็ดขาด ถึงแม้ดวงชะตาของท่านเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าความกลัวไม่ได้แตกต่างกับบุคคลท่านไปทั่วไป เพราะฉะนั้นการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะต้องรีบพลิกจากร้ายกลายเป็นดีพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาอันการใกล้นี้จะกลับมาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอกับเพื่อนเก่านะผมอดีตชาติเข้ามาเทพเทวดาชั้นฟ้านางฟ้าแม่ทูลหัว นะผมเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาเข้ามาหนุนนำเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยจุนเจือ ตกตำแหน่งครอบครัวนะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ถูกปกปิดซ่อนเร้น นะผมเอาไว้ให้หมดหมดไปสิ้น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย จะบังเกิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินส่งมอบถ้วยทองถ้วยเหรียญทอง ระบบอำนาจบารมีวาสนาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ครับผมปัญหาต่างๆท่านอาจจะได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูให้เป็นไปตามแบบแผน กฎบ้านกฎเมือง ครับผมดวงชะตาแบบนี้ให้เป็นไปได้ด้วยดีปีระกาตกตำแหน่งธาตุเหล็กด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาต้องดูว่าท่านเกิดในช่วงชะตาแบบไหนช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายสำคัญนะครับตรงนี้เพราะนั้นหาความรู้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เอาไว้ท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายเราอยู่ให้เป็นครับจัดหนักจัดเต็มให้เป็นสำหรับคนเกิดปีระกา แล้วปัญหาต่างๆเหมือนกับใครเอาค้อนมาทุบตรงกลางหัวใจ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับแต่ความดื้อดัน ครับของคนเกิดปีระกาท่านก็รู้อยู่แล้วว่าท่านดื้อหรือเปล่าโคตรดื้อ ครับปีระกาโคตรดื้อนะครับแต่บอกได้เลยว่า ดื้อแต่เก่ง นะผมความดุดันความเอาจริงเอาจังแพ้ใครซะที่ไหน นะผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียบ่งบอกถึงว่าคนคนนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเป็นไปตามแบบแผนประเพณีจัสติกเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัว ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรุกร้าวแสนทุกข์ทรมานตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทามีดปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งเอ็มเพส ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งพระราชาถือเหรียญ แล้วผมท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยต่อแต่นี้ไปเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสองมือของท่านจะสร้างฝันครับสองตาของท่านจะมองแต่สิ่งที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองพลิกจากร้ายกลายเป็นดีต่อแต่นี้ไปขอทำนายว่าท่านจะรวยเลยรวย นะผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์จะได้ค้นพบได้พบได้เจอคนวัยกลางคนมีหนวดมีเขา จะส่งมอบสิ่งดีๆกำลังเข้ามาสู่ตัวท่านนะผมในช่วงชะตาจะเจอเรื่องร้ายและดีสิ่งต่างๆที่เข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนให้เลือกหนทางสว่างเอาไว้นะผม Black and White เกิดขึ้นในโชคชะตานั่นควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอย่าไปเลือกทางด้านมืดทางด้านมืดบ่งบอกถึงผู้ไม่มีศีลธรรมที่มีอำนาจบารมีวาสนาไม่ว่าจะเป็นวิญญาณต่างๆนะผมแต่สิ่งที่เข้ามาข้องเกี่ยวในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องเลือกในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เป็นสิ่งที่จะต้อง ทำและต้องแก้ไขปรับปรุง ในโชคชะตาถ้าท่านเลือกสว่างนะครับวิญญาณต่างๆที่บรรจุลงไปวัตถุธาตุทั้งหมดสามสิบสองอุณาโลมปลูกขึ้นมานะผมคนคนนี้เป็นปีศาจหมู่มารเรียกวิญญาณลงมาสถิตมันก็ย้อนกลับมากินตัวท่านเอง ครับขอไปเรื่องราวเรื่องราวนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันเข้ามานะผมท่านก็ต้องเลือกผู้มีศีลธรรมเทวดาวิญญาณที่สถิตเข้าไปในวัตถุวัตถุมงคลนั้น เพราะนั้นท่านก็ต้องเลือกนะครับผมวิญญาณใดที่ข้าพเจ้าต้องการขอให้เป็นวิญญาณที่ดีเข้ามาสร้างร่วมบุญกุศลวาสนาเพราะนั้นปลูกเสกก็ต้องเลือกให้ดีนะจ๊ะนะครับผมสำหรับสายหมอดูแบบเรา นะครับเลือกกันให้ดีนะครับครูบาอาจารย์ก็บอกว่าปลูกเสกเลือกให้ดีนะจ๊ะลูกคารวะเนี่ยตัวดี เลือกผิดนะมันเล่นงานท่านเองนะช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกกันดีๆนะจ๊ะนะครับกลุ่มหมอดูของเราครับผมเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดอยู่ให้เป็น นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอำนาจบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีข่าววิวาข่าวมงคลเพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยตรงนี้สำคัญตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่ล่ะ ครับในเมื่อตกตำแหน่งบุญท่านก็ต้องค่อยๆแกะสลักผลงานออกมาช้าๆไม่ใช่เร่งเร่งรีบส่งส่งส่งไปสวดสวดสวดให้จบไปนะผมสวดช้าๆเดี๋ยวครูบาอาจารย์เมตตาค่อยๆสวดนะครับสัมปจิตชามิไม่ต้องรีบไปไหนสวดช้าๆให้เป็นกรรมฐานเดี๋ยวบังเกิดเดี๋ยวรวยนะผมให้จิตเป็นกรรมฐานเอาไว้ นะผมสวดช้าๆเห็นเป็นดวงแก้วมณีใสนั่นแหละทีนี้แหละถึงวันนั้นแหละนะผมจิตใจจะเกิดความแช่มชื่นเปล่งปลั่งเบ่งบาน นะผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันก็จะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบและจะได้ปลดล็อกเรื่องราวร้ายๆหมดไปสิ้น นะครับเขาเรียกว่าหมดเวรหมดกรรม หมดเวรหมดกรรมแล้วนะจ๊ะ นะผมหมดเวรหมดกรรมไม่โดนผีบังตา นะบางคนไม่เชื่อนะเรื่องผีบังตานะครับมีจริงนะครับนะผมอะไรบางอย่างมันมีการส่ง เข้ามาหา เองอย่าได้เจอครูบาอาจารย์ที่ปิด สิ่งชั่วร้ายของได้ นะผมเขาจะบังตาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราแวดระวังอยู่กันให้เป็นนะครับผมนะครับผมในโชคชะตาตกตำแหน่งแฮงแมนอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำนะครับเต้นระบำเพลงกองอย่าไปสนใจเรื่องราวร้ายๆ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไตร่ตรองให้เลือกหนทางสว่างครับเลือกสิ่งที่ดีจะมีเกณฑ์ชะตาที่จะต้องเลือกนะครับก็ต้องเลือกไม่มีสิทธิ์เลือก นะผมมันต้องเลือกเองไม่มีสิทธิ์เลือก เองเลือกได้อย่างเดียวเองเองจะไปเรียบร้อยโรงเรียนจีนกลับบ้านเก่าหรือว่าเองจะ สู้ตาย นะครับถ้าเองสู้ตายเองก็ลุกขึ้นมาสู้ ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับอย่ามาร้องไห้กระจองงองแงใดทั้งสิ้นไม่มีสิทธิ์เลือกและยิ่งเป็นลูกผู้ชายด้วย นะครับคำว่าลูกผู้ชายเป็นศักดิ์ศรีค้ำคอท่านอยู่ นะครับถ้าท่านเป็นหญิงยังยังสบายกว่าผู้ชายนะถ้าเป็นเทพเทวดาชั้นฟ้าสิ่งต่างๆภูตผีปีศาจก็บอกเองเป็นผู้ชายเองต้อง จัดหนักจัดเต็มถ้าเป็นผู้หญิงยังมี ไม่มีเขตยังไม่ข้ามเส้นสำหรับผู้วิญญาณผู้ทรงศีล นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็ต้องเลือกให้ดีนะจ๊ะผิดพลาดทางด้านเรื่องราวต่างๆเข้ามาลุมเล้าช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมัน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอยู่ให้เป็นครับในโลกนี้อยู่ยาก นะครับผมจัดหนักจัดเต็มนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับถูกใจให้ติปหมอซันได้นะครับสนับสนุนทางช่องได้ให้ติปทางช่องได้นะครับสนับสนุนทางช่องได้นะครับทางช่องจะได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านยาวๆนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ